สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ตอนรักกันก็หวานชื่น ใครก็ไม่สำคัญเท่าคุณ คุณคือทุกอย่างสำหรับเขา แต่พอนานวันกลับเริ่มเจือจาง คำว่าหมดโปร ก็ผุดขึ้นมา เหมือนเป็นสัจธรรมสำหรับการคบใครสักคน แน่นอนครับ ผู้หญิงทุกคนก็ไม่อยากเจอหรอกครับ ไอ้ช่วงหมดโปรเนี่ย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีเติมรักให้สดใส ไม่โดนเทง่ายๆ นำเอามาฝากคุณสาวๆให้ได้ดูกัน รับรองถึงจะหมดโปร ความรักของคุณจะสดใสได้และไม่โดนเทอย่างแน่นอนครับ ตามไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง เดทให้แปลกใหม่ ถ้าหากการที่คุณออกเดทในแต่ละครั้งกลับไปสถานที่เดิมๆ ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง สักวันคงได้เบื่อกันแน่ๆ ลองเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนกิจกรรมที่ทำร่วมกันดูครับ อาจจะช่วยเติมสีสันให้กับชีวิตคู่ของคุณได้อีกหลายเลเวลเลยล่ะครับ ข้อที่สอง คำพูดก็สำคัญ มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วครับ ว่าตอนที่คุณคบกันใหม่ๆ คุณจะพูดกันแต่สิ่งดีๆ แม้จะคบกันนานแค่ไหน แต่คนเราก็ยังอยากได้ยินคำชม คำบอกรักจากอีกฝ่ายเสมอ ลองเรียกมันกลับมาอีกครั้ง ด้วยการบอกว่ารักเขาแค่ไหน ลองดูครับ ข้อที่สาม นอนด้วยกันเสมอ การนอนด้วยกันก็สำคัญกับความรักมากครับ อย่าปล่อยให้ชินที่จะนอนแยกกัน ทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกัน เพราะมันจะทำให้คุณชินกับการไม่มีอีกคนอยู่เคียงข้าง มากขึ้นเรื่อยๆ การนอนหลับข้างกัน มันคือช่วงเวลาสุดพิเศษ และเต็มไปด้วยความผูกพันของคนสองคนครับ ข้อที่สี่ สัมผัสกันและกัน บางทีการมีเขาอยู่ข้างๆเสมอ ก็อาจทำให้คุณเคยชิน และคิดว่าเขาคงไม่ไปไหน แต่ความเคยชินเล็กๆแบบนี้ จะนำไปสู่ช่องว่างใหญ่ ระหว่างคนสองคนได้ครับ ลองกุมมือเขาให้บ่อยขึ้น กอดเขาให้แน่นๆ แล้วบอกว่าคุณชื่นชมอะไรในตัวของเขาบ้าง ก็จะช่วยทำให้คุณได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ห้า นึกถึงความหลัง หาเวลาสักนิดคุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านมา อย่างเช่น ตอนที่คุณสองคนเจอกันครั้งแรก ความรู้สึกตอนที่เริ่มปิ๊งกับอีกฝ่าย หัวเราะเกี่ยวกับเรื่องฮาฮาปนน่ารักที่คุณทำด้วยกัน วินาทีที่คุณตกลงคบกับเขา หรือนาทีที่เขาขอคุณแต่งงาน และช่วงเวลาพิเศษที่มีแค่คุณกับเขาที่รู้เพื่อเรียกความรู้สึกดีๆเหล่านั้นกลับมาอีกครั้งครับ ข้อที่หก ทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องทันที ช่วงที่คบกันใหม่ๆแน่นอนครับว่าคุณแสดงความรู้สึกต่อกันอย่างตรงไปตรงมาคิดถึงก็บอกว่าคิดถึงอยากเจอกันก็ออกมาเจอกันแต่พอผ่านไปสักพักคำว่าเดี๋ยวก่อนมันกำลังกัดกลืนความรู้สึกของคุณเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรให้เขาบ้างแล้วลงมือทำสิ่งเหล่านั้นเลยเหมือนคุณเพิ่งตกหลุมรักเขาใหม่ๆเพราะการที่ได้ทำให้หัวใจได้เต้นแรงบ้างคือยาบำรุงชั้นดีของความรักครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หก วิธีเติมรักให้สดใสไม่โดนเทง่ายๆจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาหากคุณหนุ่มสาวที่เป็นคู่รักกันลองนำไปใช้นำไปปฏิบัติกันดูรับรองต้องเกิดผลดีกับคู่ของคุณอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ